เกิดธรรมชาติแล้วก็ผลไม้ไทยค่ะมะละกอ อันนี้เป็นสลัด
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้พวกเราได้มานอนพักที่กรุงเทพที่โรงแรมที่นี่1คืนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนช่วงเช้าๆ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูรอบๆบริเวณโรงแรมนะคะ แล้วก็พวกเราก็จะลงไปกินอาหารเช้ากันค่ะ พวกเราพักอยู่ที่ชั้นที่ 6 ของโรงแรมค่ะเพื่อนๆ มองเห็นบรรยากาศรอบๆกรุงเทพกำลังเดินลงไปกินอาหารเช้าข้างล่างที่โรงแรมเขาจัดให้ค่ะ
ค่ะ เออ เหลืองส้มเลยเมื่อวาน
พวกเราวันนี้เตรียมพร้อมที่จะไปข้างนอกกันด้วยค่ะ
เนี่ยไอ้แป๊ะยังเซลอยู่เอ้ยสแปงยังเซลอยู่
คุณตาคุณยาย
มองเห็นเลยอ่ะ
ใส่เสื้อสีเดียวกันเลยค่ะ
ก็สีเดียว
ถ้ำหลวงถ้ำหลวง
ไม่ หลงเลยไปไหนแบบพยายามจะซื้อ นี่มออะไรนะ
13 หมูป่าที่ 13 หมูป่าเตรียม
เอา
กดคอยเลยกดคอย กดมาก่อนเลยนะ ทำดีว่ะมีฝักบัว ไอเราก็
มีแต่ที่ร้านค่ะ
บอก
พวกเราเริ่มหิวกันแล้วค่ะกลิ่นอาหารออกมาแล้ว
ได้
เดี๋ยวมาทานอาหารเช้าที่โรงแรมด้วยกันค่ะเพื่อนๆอ๋อพี่ดาทานผักเหรอคะวันนี้
ค่ะค่ะค่ะ ทานผักค่ะนี่ไม่ทราบอะไรปลาหรือหมู
ผู้เฒ่าทานผัก
ชอบทานผัก
อันนี้
หมูเนาะอร่อย
ผัดอันนี้เป็นผัดไทย อันเป็นปลาผัดพริกค่ะน่าทานมากเลยผัดพริกไทยดำ
โอเคค่ะ สองโอเคให้กินข้าวค่ะ
อาหารมื้อเช้าของโรงแรมรามาการ์เด้นมีเยอะแยะมากมาย ให้เราเลือกตามใจชอบเลยค่ะ อาหารมื้อเช้าของแต่ละโรงแรมไม่เหมือนกันค่ะ นี่เป็นอาหารเช้าของปรุงค่ะเพื่อนๆ เป็นโยเกิร์ตธรรมชาติแล้วก็ผลไม้ไทยค่ะมะละกอ อันนี้เป็นสลัดผักค่ะ มีมะเขือเทศด้วย แล้วก็ปรุงก็ใส่ซอส เป็นซอสทำมาจากหอมแดงค่ะ แล้วก็มีซอสสไตล์ฝรั่งเศสด้วยค่ะ อาหารเช้า <laughs> นี่ค่ะ ไข่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็กาแฟดำใส่นมนิดหน่อยค่ะ อาหารเช้าของแดนก็จะมีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารฝรั่งด้วยค่ะ แดนกินได้ทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เรื่องกิน ทุกคนก็นั่งกินอาหารเช้ากันอย่างมีความสุขค่ะ มาทานอาหารมื้อเช้าด้วยกันค่ะเพื่อนๆ มะละกอไทยปูไม่ได้กินมานานแสนนานแล้วค่ะ ช่วงนี้เดินทางบ่อยต้องทานผักเยอะๆค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นผัดปลาพริกไทยดำกับข้าวต้มข้าวกล้องค่ะ หลังจากที่พวกเรากินอาหารเสร็จ เราก็เดินออกมาชมบริเวณทางด้านหน้าของโรงแรมค่ะ ตอนนี้พวกเราออกมาเที่ยวกันที่ Dream World ค่ะ บริเวณตรงนี้เป็นทางด้านหน้าของ Dream World ค่ะ ใครๆก็อยากมาถ่ายรูปเพราะมีดอกไม้สวยมากค่ะ ปรุงขอส่งความสุขและความสวยงามของดอกไม้ไปให้เพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังเดินผ่านประตูเข้าไปทางด้านในกันค่ะ บัตรผ่านประตูก็มีหลายราคาค่ะ มีที่เล่นทั้งหมด 26 ที่ ปุงซื้อตั๋วราคา 500 บาทก็จะเล่นได้แค่ 6 ที่เท่านั้นค่ะ ตรงนี้จะมีคนมาถ่ายรูปเยอะค่ะ ตรงนี้จะมีไอน้ำพุ่งขึ้นมาสวยมากค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่พวกเราจะเข้าไปเล่นของเล่นทางด้านในก็มาเข้าห้องน้ำกันก่อนค่ะ ปรุงซื้อของเล่นให้หลานชายพาคิน เขาเอามาให้คุณตาใส่ให้ คุณตาก็ใส่ไม่ถูกค่ะ ต้องเอามาให้แม่ช่วยทำให้
โอ้มาแล้วค่ะไอรอนแมนเตรียมตัวที่จะไปขึ้นเครื่องเล่นต่างๆที่ Dream World กันค่ะ ไปกันเลย
แถวนี้จะเป็นทางเดินเพื่อจะให้คนเดินผ่านทางนี้ไปแล้วก็เข้าไปทางด้านในไปเล่นของเล่นใน Dream World กันค่ะ ของเล่นของพวกเราชิ้นแรกเราก็จะไปขึ้นกระเช้ากันค่ะ เป็นกระเช้าลอยฟ้าสูงมากเลยค่ะ
ตอนนี้พวกเรากำลังขึ้นกระเช้าอยู่ที่สูงๆกันค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ เสียวๆอยู่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ว่างเลย พวกเรานั่งไปแล้วก็นั่งกลับมาอีกรอบหนึ่งค่ะ บางคนก็ลงฝั่งนู้นแล้วก็เดินเที่ยวทางนู้นก็ได้ค่ะ พวกเรากำลังนั่งรถไฟดรีมเวิลด์เที่ยวกันต่อค่ะ <laughs> ซื้อตั๋วมาแล้วต้องนั่งให้คุ้มค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
บริเวณแถวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญของแต่ละประเทศ เขาก็เอามาจำลองไว้ที่นี่ค่ะ นี่ก็เป็นกำแพงเมืองจีนค่ะ ดอกทานตะวันของจริงสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังนั่งรถไฟผ่านถ้ำอยู่ค่ะ ตอนนี้เล่นเหนื่อยแล้วพวกเราก็สั่งอาหารมานั่งกินกันค่ะ กินเสร็จก็เดินเที่ยวกันต่อ แถวนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เล่นเกม จะมีตุ๊กตาเยอะค่ะ แดนมายืนรอถ่ายรูปลูกๆค่ะ นี่เดวิดกับนาตาเลียขึ้นตัวนี้เลยค่ะ เครื่องเล่นอันนี้เนี่ยโอ้โห แกว่งไปแกว่งมาเนี่ย กินอาหารมาใหม่ๆ ไม่รู้จะมีอาการยังไงบ้างค่ะ แดนกับลูกก็จะเล่นของเล่นหลายอย่างมากเลยค่ะ แต่ของเล่นบางอย่างนี่จะต่อแถวคิวยาวมาก เป็นนานมากค่ะ ก็เลยต้องเล่นของที่ไม่ค่อยมีคนขึ้นเยอะค่ะ ที่ Dream World นี่ก็จะปิดในเวลา 6 โมงเย็นค่ะ แต่ก่อนที่เขาจะปิดเขาก็จะมีขบวนแห่แบบนี้ค่ะ ลุงก็จะถ่ายให้เพื่อนๆชมไปเรื่อยๆค่ะ ในขบวนแห่นี้ก็จะมีการเข้ามาจับมือทักทายกับนักท่องเที่ยว ชมแล้วน่ารักแล้วก็ประทับใจเป็นกันเองมากเลยค่ะ ในขบวนแห่นี้ก็จะมีหลากหลายรูปแบบหลายสไตล์ค่ะ ลุงเป็นคนไทยก็ยังไม่เคยเข้ามาชมใน Dream World สักที วันนี้มีโอกาสก็อยากจะถ่ายภาพบรรยากาศแบบนี้ ส่งไปให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยได้เข้ามาในที่นี้ได้ชมกันค่ะ ตอนนี้ขบวนแห่เสร็จแล้วเขาเปิดทางให้นักท่องเที่ยวเดินออกเข้ามาทางด้านนอกได้แล้วค่ะ แวะถ่ายรูปกับลูกชายเดวิดซะหน่อยค่ะ ตอนนี้พวกเราก็เดินออกมาทางด้านนอกของ Dream World กันแล้ว เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วค่ะ ปรุงและครอบครัวขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย